สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้มาดูเริ่มงานวันแรกนะครับ วันที่ 3 มกราคม
ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวทราย
นะครับ 3 มกราคม 67 นะครับ
แต่เราลืมทรายหยาบอันนี้ทรายอะไรเนี่ย ทรายหยาบ โอเคทรายหยาบเดี๋ยวเอาไปทำอะไรนะ
งานรั้วนะครับ เหลืองานรั้วงานในตัวบ้านเสร็จแล้วนะครับ งานรั้วแล้วก็งาน ต่อระบบน้ำประปาเข้าบ้านนะครับ มีงานรั้วเป็นทาสีตัวคอนกรีตนะครับกำแพงทาเป็นสี ทาภายนอกนะครับ สีพลาสติกนะครับ ด้านบนระแนงด้านบนเป็นสีขาวเป็นสีน้ำมันนะครับ เป็นระแนงสีน้ำมัน โครงเหล็กสีน้ำมันนะครับ กันขึ้นสนิมนะครับ นี่รอบๆตัวบ้านนะครับ ในงานใกล้เสร็จแล้วน่าจะอีกสักวันพรุ่งนี้วันนึงน่าจะเสร็จ น่าจะจบแล้วนะครับ ก็เหลือปูกระเบื้องด้านหน้าสัก 20 ตารางเมตรนะครับ ก็เริ่ม ปูกระเบื้องสัก 3 วันก็น่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้ครับ จบหมดแล้ว
กวนเฉยๆเหรอ
ครับ ตัวนี้ที่
ไม่เอา
ใส่เป็นหินเกล็ดนะครับ เป็นรางระบายน้ำนะครับให้น้ำซึมลงด้านล่างได้ ตัวที่ขีดไว้เนี่ยไปปูกระเบื้องนะครับ
โอเคเป็นตัวก่อนเนาะ
นี่ก็งานก็เรียบร้อยขึ้นเยอะแล้ว
เสร็จเนาะ ถ้าเบิ้มเสร็จหรือเบิ้มไม่เสร็จนะ ถ้าเบิ้มเสร็จ พรุ่งนี้ เบิ้มฝากเครื่องไม้เครื่องมือที่นี่ไว้กับเฮียด้วยกันนะ
อันนี้ก็เหลือทาอีกสัก2เที่ยวนะครับ ก็จบ ตัวปั๊มน้ำแทงน้ำจะอยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ปลั๊กไฟสำหรับต่อปั๊มน้ำนะครับ ด้านหลังที่ขีดลายไว้ตรงนี้ก็จะปูเป็น กระเบื้องนะครับ อยู่ใต้หลังคาไม่โดนฝนนะครับ จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ นี่คือภาพรวมๆของหลังนี้นะครับ
ก็นั้นค่ะแต่เบิ้มจะต้อง ว่าห้องน้ำอะไรไม่เสร็จก่อน
อันนี้คือถังบำบัด เดี๋ยวเทคอนกรีตปิดอีกทีนึงนะครับ
อันนี้ของเบิ้มนะ เพีย ไก่งาน อยู่นอกครัวนี่ เพียอยู่ไหนเพีย อยู่นอกครัวหลังบ้าน เพียมาทางนี้ทางนี้มันร่มดี อย่าให้ไปล็อกครัว เพียได้จะถามเพียว่างานที่ค้างอยู่ทั้งสีน้ำมันกับสีน้ำพรุ่งนี้ เพียเก็บคนเดียวได้ไหม เหลือเยอะไหมไก่เหลือเยอะไหมตอนนี้
นี่ก็ภาพรวมๆนะครับ งานรั้ว กันดินก็ใกล้จะจบแล้ว
เก็บรายละเอียด
นะครับ
เพราะฉะนั้นจะหัวซ้ำ แน่นอนอ่ะเฮียจะต้องไปเก็บรายละเอียด
ตัวไม้ ระแนงเชอร่านี้นะครับระแนงไม้รั้วนี้ไม้ยาว4 เมตรนะครับ ของ SCG ยาว4 เมตรตัด80 เซน85 40ลงตัวพอดีนะครับ
ทั้งสีครีม ทั้งสีน้ำกับน้ำมัน
โอเคครับมาดูความคืบหน้าของหลังนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
งานให้เฮีย
วันนี้ประมาณนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า
ส่วนใน
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ